สวัสดีค่ะ เราอยู่กันในช่องเมียช่างพาทำ Channel นะคะ วันนี้จะมารีวิวทีวีค่ะ ยี่ห้อ Aconitic ค่ะ เป็นสมาร์ททีวีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีกัน 32 นิ้วค่ะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ เรามาดูข้อดีกันค่ะว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะ
ไทยแลนด์ แบรนด์นี้เป็นของไทยนะครับ
แบรนด์นี้เป็นของคนไทยนะคะ ก็เลยราคาจะไม่แพง
ไทยแลนด์
แล้วก็ข้อดีก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าทำไมต้องเลือกทีวียี่ห้อนี้แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เป็นระบบ HD นะ
ดีนะครับ
HD แล้วก็มีดิจิตอลทีวีด้วยนะคะ
ดิจิตอล
เห็นไหมคะ ให้เราดูที่สติกเกอร์ได้เลยเนาะ แล้วก็ต่อ Wi-Fi ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถดู YouTube ในทีวีเครื่องนี้ได้เลยนะคะ เรามารีวิวสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ แล้วก็มองหาทีวีหรือกำลังจะเปลี่ยนทีวีใหม่ นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้คนที่
ที่สำคัญนะครับที่สำคัญซื้อทีวีรุ่นใหม่ต้องเป็น
จะมองหาทีวีนะคะ
HDMI นะครับ
ทีวีรุ่นใหม่ค่ะ จะต้องเป็น HDMI นะคะ ที่สำคัญเลย แล้วก็มี USB นี่ค่ะ
USB สามารถเสียบแป้นพิมพ์นะครับ
เอาไว้สามารถเสียบแป้นพิมพ์อะค่ะ ที่เสียบต่อกับคอมพิวเตอร์อะค่ะ
ตัวนี้มี USB 2 ช่องนะ
มี USB 2 ช่องค่ะ สามารถเสียบเมาส์แล้วก็เสียบแป้นพิมพ์ได้ ประมาณนั้นแล้วแต่เราอะค่ะ
ก็มีวันเดือนปีนะครับ ซื้อทีวีให้เราดูที่วันเดือนปีนะครับ
นี่ค่ะ ยกขึ้นให้หน่อยค่ะ
นี่นะครับ
ตัวนี้เป็นของใหม่เลยนะคะ ของปี 2020 เลยค่ะ เห็นไหมคะ ให้เราสังเกตที่ข้างกล่องนี้นะคะ บาร์โค้ด แล้วก็สังเกตที่ตัวนี้ ต้องมี HD มีฟรี Wi-Fi มี USB HDMI ดิจิตอลค่ะ นี่ค่ะ ยี่ห้อนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันเลยค่ะ ว่าจะหน้าตาเป็นยังไง นะคะ คลิปนี้สำหรับคนที่กำลังจะซื้อทีวีมองหาทีวีอยู่นะคะ ว่าเราจะซื้ออะไรเป็นแบรนด์ของคนไทยด้วยนะคะ Aconitic ค่ะ
ถ้าใครที่จะสมัครเน็ตที่ใช้กับทีวีรุ่นใหม่ก็ต้อง
ต้องเป็นตัวนี้ทีวีมันจะมีกล่อง
ครับ
มาในตัวเลยนะคะ รุ่นนี้ราคาก็ไม่แพงค่ะ
ก็จะมีขานะครับ
เพราะว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยอันนี้ขาตั้ง
ขาตั้ง
มีขาตั้งมาให้2อันนะคะ ในกล่อง เรามาดูว่า แล้วก็ตัวนี้พนักงานบอกว่ารับประกันหน้าจอ1ปีเลยนะคะ จอดับจอเป็นเส้นอย่างเงี้ยแหละค่ะ เราเอาไปเปลี่ยนได้เลย
ยกเว้นจอแตกนะครับ
ยกเว้นจอแตก
แตกนะครับ
มีคู่มือ มีรีโมท มีฐานรีโมท
เดี๋ยวเราจะมาต่อกับกล่องทูนะครับ เราก็ได้ให้พนักงานมาติดตั้งแล้ว
ตอนนี้ก็ออกมาจากกล่องแล้วนะคะ ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลัง เสียบอะไรได้บ้างคะอ๋อ ช่างทองจะต่อขาก่อน ค่ะ ใส่ขามันก่อนก็ได้ค่ะ
เรายึดขาก่อนนะครับ
นี่ค่ะ
มันก็จะมีข้างซ้ายข้างขวานะครับ เราใส่เนี่ย จะต้อง
อ๋อ ต้องมีซ้ายขวาด้วยใช่ไหมคะ
ก็ ซ้ายขวา เดี๋ยวเรายึดขาแล้วเราก็ค่อยมาดูวิธีต่อสายกันนะ
เดี๋ยวเรายึดขาสองฝั่งแล้วค่อยมาดูกันต่อสายอีกทีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสียบสายกันนะคะ ค่ะว่าเสียบยังไงเนาะเสียบตรงไหนบ้างคะ
ก็ เสียบตรงช่อง HDMI นะครับ ถ้าเราต่อเป็นเน็ตนะครับเขาก็จะมีกล่องมาให้เราเสียบตรง HDMI ที่บอกนั่นนะครับ ซูมเข้ามา HDMI นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว USB เราก็มี2ช่องนะครับ เป็นแป้นพิมพ์เราก็เสียบ
ช่อง นี้นะคะ
USB ได้นะครับ ตรงนี้มันเป็นของทรูมันจะเป็นคำสั่งเป็นไมโครโฟนนะครับ
รีโมทจะเป็นไมโครโฟนด้วยนะคะ ตัวเนี้ย ถ้าเราจะพิมพ์อะไร เราสามารถ พูดที่รีโมทได้เลย
อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เป็นปลั๊กกล่องของ เน็ตทรูนะครับ ที่เราติดตั้งไว้นะ
ปลั๊กกล่องของ Net2 เสียบตรงไหนคะ
เราก็จะมาเสียบเข้าตรง HDMI นะครับ มี2ช่องเราก็เสียบเข้าไป ที่ช่องหนึ่ง
มีมาให้2ช่อง
แต่ตรงนี้ เขาได้จูนไว้ให้เรานะครับ เราก็จะมาให้ดู
ตอนที่เราติดตั้งอะค่ะ
ข้อดี
พนักงานเขาก็จะจูนจะ อะไรไว้ให้เราเรียบร้อยเลย
ครับ
เราสามารถเปิดดูได้เลย
เรามาให้ดูข้อดีของทีวีแล้วก็ ข้อดีของ เน็ตรุ่นใหม่นะครับ
เราจะมาให้ดูข้อดีของทีวีนะคะ เสียบปลั๊กไฟเลยค่ะ
เราก็เปิดนะครับเปิดทีวีก่อน แล้วก็ เปิดเน็ตนะครับ
นี่คือกล่องเน็ตนะคะ ที่จะมากับ ตอนเราติดตั้ง เน็ตบ้านค่ะ
กำลังโหลดนะครับ
ตอนเราเปิด เครื่อง ทีวีครั้งแรกเลยค่ะ ก็ต้องรอโหลด รุ่นนี้ไม่ต้องเสียบเสาอากาศ ไม่ต้องเสียบ อะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันมีกล่องอยู่ในตัว เราสามารถเสียบปลั๊กไฟแล้วใช้ได้เลย ส่วนตัวทีวีนะ ส่วนตัวกล่องเนี่ยเราเล่นเน็ตได้ ใช้ Wi-Fi ได้ ต่อเข้า นี่ค่ะ ก็จะได้รีโมทมา2อันแบบนี้นะคะ รีโมทอันนึงเป็นของกล่อง สัญญาณ Wi-Fi อีกรีโมทอีกอันนึงเป็นของโทรทัศน์นะคะ นี่ค่ะ
ตัวนี้เราเอาไว้เปิดทีวีอย่างเดียวนะครับ
นี่เราไปเปิดทีวีอย่างเดียวการใช้งานเราใช้ที่รีโมทตัวนี้หมดเลย
แล้วก็
ตัวนู้นไม่ได้ใช้เลยของโทรทัศน์
เพิ่มเสียงลดเสียงพอ
ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เราไม่ได้เปิดทีวีให้ดูนะคะ เพราะว่ากลัวจะติดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วมองหาทีวีเนาะ
ได้
ลองไปหาเลือกซื้อดูได้ ยี่ห้อ Aconitic นะคะ ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาจนจบคลิป ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเมียช่างพาทำด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์
ดูรีโมทนะ
กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเรานะ
เดี๋ยวนะครับเป็นเสียงไมค์พูด อันนี้คือเรากดไมค์พูดนะครับ
มีระบบกดไมค์อะค่ะ เหมือนเราใช้สมาร์ทโฟนเลย เหมือนใช้โทรศัพท์เลยค่ะ นะคะ กดปุ่มนี้แล้วเราก็พูด ก็จะมี ช่องขึ้นในทีวีเราประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้แบบละเอียดอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ